คำเตือนนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นความรู้กรณีศึกษาสำหรับผู้เล่นนะคะ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ทำตามนะคะ ปั๊มแรงเป็นการผิดกฎของ ROV อยู่แล้วนะคะ ห้ามดราม่านะคะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องปั้มแรงค์แล้วก็เป็นบริการรับปั้มแรงค์อะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้เราก็เห็นคนแบบมารับปั้มแรงค์ให้ไปเล่นแรงอะไรเยอะประมาณนี้นะคะ เราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ยจ้างเขาเนี่ยมาเล่นด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการมันก็เป็นการแบบปั้มแรงค์ไปในในแหละเหมือนแบบจ้างมาเป็นเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าเขาจะมีเทคนิคแนวทางการเดินเกมยังไง แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะนำเสนอการแบนตัวแล้วก็เลือกตัวการศึกษาเกมต่างๆนะคะ ทุกคนคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ แล้วก็อย่าดราม่าเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีไว้เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรกจะเป็นฮีโร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าคนที่เขารับปั๊มแรงรับสอนพาเล่นเนี่ย ส่วนมากเขาจะกดเป็นตัวอะไรนะคะ แล้วก็จะมีตัวอะไรบ้าง คือเราอ่ะก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องฮีโร่เยอะอะไรมากนะคะ อยากให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นรวบรวมแนวทางแล้วก็สรุปนะคะทุกคน โดยเกมที่เราเจอนะคะ เขาก็จะหยิบเป็นตำแหน่งป่านะคะ โดยการเล่นเป็นตัวคีล่านะ ซึ่งเราอ่ะไปดูคลิปมาเว้ยว่าคีล่าเนี่ยมันสามารถแบกได้นะคะในแผ่นนี้นะสำหรับเป็นตัวป่านะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันก็จะแบกไม่ไหวแล้วนะ และตัวถัดมานะคะ อีกหนึ่งตัวป่าที่มันแบกได้นะคะ ก็จะเป็นตัวอ้อยนะ ก็คือแนะนำว่าถ้าเจอเนี่ยให้แบนกันไปเลยนะคะ ก็แบนฮีโร่ที่เราเอามาให้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะ จะเป็นตำแหน่ง mage ก็ไม่เชิงว่าแบกหรอกแต่ถ้าหยิบเข้ามาเล่นในทีมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าทีมเนี่ยจะมีอัตราการชนะเพิ่มขึ้นนะคะ รู้สึกว่ามันสามารถแบบช่วยทีมได้อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน สิ่งสำคัญนะคะที่ผู้เล่นควรรู้นะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อย่อยๆนะคะ เราได้ทำการสรุปมากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ศึกษากันนะคะ โดยอันที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นศึกษาเทคนิคการเดินเกมนะคะ ซึ่งเทคนิคการเดินเกมเนี่ยสามารถดูได้ต่างเอ่อดูได้ในตามช่อง YouTube เลยนะคะ ซึ่งจะมีเหล่าสตรีมเมอร์เกมเมอร์ที่เขาเป็น pro player เนี่ยสอนอยู่นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องการเดินเกมอะไรมากนะคะ เลยเอามาทำคลิปเป็นแบบสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ สามารถไปหาดูได้นะคะ แล้วก็ อันที่สองนะคะจะเป็นการศึกษาตำราแก้ทางฮีโร่นะคะ ซึ่งมันสำคัญมาก และเดี๋ยวเรามาดูตำราแก้ทางกันดีกว่านะคะ ซึ่งเราได้เอารูปมาจากอ่าแฟนเพจ rov นะคะ ก็คือเขาก็จะทำแบบสรุปให้นะคะว่าตัวนี้มันสามารถแก้ทางตัวไหนตัวไหนได้บ้างประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากแก้ทางพวกแบบตัว beta อะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราคิดว่าตาม YouTube ตามช่องสตรีมเมอร์คนที่เล่นเก่งๆเนี่ย เขาต้องมีคลิปสอนอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ทุกคนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมจากตรงนั้นได้นะคะ เวลาเจอคนที่แบบเล่นเก่งๆเนี่ยอย่างน้อยเราเล่นไม่เก่งใช่ไหมเราอย่างน้อยเราก็อาจจะแบบมีตัวแก้ทาง <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตำราฮีโร่ต่างๆที่ทาง rov เขาได้ให้มานะคะ มาให้ดูแบบคร่าวๆนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เราอะทักไปถามหลายๆเพจนะ ขอเบอร์ไว้นะคะ คือเราก็จะถามว่า rate ราคา แล้วก็จะเป็นแบบให้เราเล่นอะไรยังไง ประมาณนี้นะ แล้วเขาจะเล่นแบบตำแหน่งอะไรนะคะ คือเราขอทำการเบลอภาพไว้นะคะ ทุกคนเพื่อที่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปทำตามนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎ rov อยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีศึกษาเฉยๆนะคะ
หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการเล่นนะคะที่เราได้เล่นกับเขานะ แล้วเราก็จะเอามาให้ดูนะคะ ก็จะดูเป็นสองเกมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเกมที่รู้สึกว่ายังพอเล่นได้ไม่ค่อยตึงมากนะคะ เกมนี้เราก็เล่นเป็นตำแหน่ง offlane นะคะ เขาก็จะเล่นเป็นตำแหน่งป่าเป็นตัวคีล่านะคะ ทุกคนเราก็เจอกับตัวเอ่อคิวกลอดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็โยโยโยอ่ะ first blood กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะคีล่าวิ่งมาช่วยเราได้นะคะ ก็ได้ไปอีกหนึ่ง kill นะคะ คือเราสังเกตว่า คือตอนเล่นกับเขาใช่ไหม เขาก็จะพอเอา dark เสร็จเขาก็จะวิ่งแบบไปช่วยเลนบน ไปช่วยทำเลนบน ช่วยแบบช่วยฆ่าช่วย kill อะไรประมาณนี้นะคะ คือเราก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกแหละ เราก็ไม่ค่อยได้แบบ ไม่ค่อยเล่นเอาอีกคือเรายอมรับเลยนะว่า คือเราก็พอเล่นได้นะคะ แต่ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นดูตาม map นะคะว่าเขาสามารถเก็บตัวนาตาย่าได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูเก็บอลิได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ได้ double kill ไปนะคะ ตอนนี้ก็วิ่งมากลางแล้วก็ตรงนี้บวกกันพอดีนะคะ ก็เข้าไปไวโอเลตอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะ คือเราอ่ะก็ถามเขาใช่ไหมว่า เนี่ยตอนเล่นเนี่ยได้ใช้โปรหรือว่าได้ใช้อะไรไหม ก็คือเขาก็แบบไม่ได้ใช้นะคะ เหมือนแบบว่าเขาเป็นแบบคนเล่นเก่งอ่ะ ที่ลงมาเล่นแบบพวกแรงต่ำๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เจอกับคิวกอดอีกแล้วนะคะ มันซอยเราตอนนี้นะคะคีร่าก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคิวนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็กดดันกลางกันอย่างหนักนะคะ เราได้ ulti เข้าไปกันไปเรียบร้อย คิวกอดเอาไม่ทันนะคะ โอ้ยตอนนี้เหลือสามตัวตันเรนเออคีร่าเข้าแล้วนะ เขาก็ตอนเราไปเล่นใช่ไหมก็รู้สึกว่า เขาก็เล่นดีนะทุกคน คือมันก็จะมีแบบ พูดว่าไงดีอ่ะ ก็เล่นดีอ่ะ เหมือนแบบให้เขาพาเราไปเล่นอะไรประมาณนี้นะ เหมือนแบบถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมใช่ไหมอยากได้คำแนะนำจากการเล่นอย่างเงี้ย ก็มันจะมีแบบเพจแฟนเพจนะคะ ที่เขารับแบบว่าเป็นโค้ชสอนเล่นอะไรประมาณนี้ก็มีนะ ตามแบบจากที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้เขาเก็บคิวกอดให้เราได้นะคะ ตอนนี้ ulti ใส่นาตาย่าปั้งจะเก็บสองได้ไหมได้ไหมไม่ถึงนะคะทุกคน อืมไม่ถึงนะ คือนี่นี่ก็จะเป็นเข้าไป ulti คาป้อมจะได้ไหมจะได้หรือไม่นาตาย่าสู้คิดคิดหนึ่งคิดหนึ่งคิดหนึ่งนะคะ ได้เก็บนาตาย่าได้มาอีกหนึ่งตัวนะคะ ตอนนี้ก็ คือคลิปตัดอะเอามาเป็นแบบสั้นๆนะคะ ตอนเขาเล่นใช่ไหม คือเขาจะเอา dark อะไรบ่อยมาก แล้วเขาก็จะปล่อยแบบปล่อย dark ทำเลนช่วยมาช่วยเพื่อนคิว ช่วยเพื่อนฆ่าดันป้อมอะไรประมาณนี้นะทุกคน คือก็เล่นดีอะคือเราไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ตอนนี้พอเราพยายามเอา dark อยู่แต่ตอนนี้คีล่าลอยป้อมแล้วก็ชนะกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ แล้วมาต่อกันที่เกมที่สองนะคะ เกมที่สองก็จะรู้สึกว่าแอบตึงแล้วนะอ่าตำแหน่งเราก็เล่นเป็น offlane เหมือนเดิมนะคะ เกมนี้เจอกับตัวฮายาเตะนะคะทุกคน คือตอนเล่นใช่ไหม มันก็จะมีแบบกดห้ากดสามกดเออประมาณนี้นะ คือ แผ่นนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าสมมติว่าคนที่จะเล่นกับเพื่อนเนี่ย แนะนำว่ากดสองนะ มันจะแบบพอเล่นได้ยังจะแบบไม่ค่อยตึงอะไรมากนะคะทุกคน นี่ดูดิ ก็สังเกตนะคะ เหมือนเขาจะวิ่งไป ตรงกลางอะพยายามเคลียร์ creep ให้แล้วก็น่าจะขึ้นไปด้านบนนะ อันนี้เราก็เคลียร์ creep ไปนะคะ คือเลนบนบวกกันยับมาก อืม คือมันมีจังหวะที่แบบ เออ ถ้าเขาไม่เล่นก็คือไม่เล่น เพราะว่ามันเสี่ยงนะคะ แบบเข้าไปก็จะตายอะไรประมาณนี้นะทุกคน อ่า ตอนนี้นะคะ เราวิ่งมาเคลียร์กลางเราก็เจอกับเรียวมะช็อตนี้นะคะ เราคิดว่าเขาจะเล่นแต่จริงๆก็คือไม่เล่นนะ ก็คือเหมือนแบบมันมาสามกันนะ น่าจะสู้ไม่ได้นะคะทุกคน แต่ก็เก็บฮายาเตะมาได้นะ ตอนนี้รอเลี้ยวไม่รู้ว่าอีกเซตนะคะ ลุงลุงไฟจะเอาได้ไหม ตอนนี้ซับเรามากันเรียบร้อยแล้ว จะได้หรือไม่นะคะ คือนี่ ตอนนี้เราก็ตอนเราเกิดใช่ไหมเราก็วิ่งมาช่วยเอานะคะ ก็ได้ไปอีกสองคิวนะคะทุกคน อืม อ่า เก็บฮายาเตะได้ไหมไม่ทันนะคะ ไม่ถึงด้วย เอ่อ มาตรงนี้นะคะฮายาเตะ ulti ใส่เราแล้วคีร่าวิ่งมาแล้ว ulti ไปเรียบร้อยแล้ว เราเล่นไม่ได้นะ เพราะว่า โอ๊ยเลือดเราจะตายแล้วนะคะ เหมือนเขาจะเก็บฮายากับเตี่ยวเซียนได้ไหม เก็บได้ไหม เออ เอาไม่ถึงนะคะฮายาเตะจะตายแล้ว เกมนี้ล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวมา คือถ้าทีมไหนมีล้อเลี้ยวเนี่ย เรารู้สึกว่าแอบเล่นยากนะ ถ้าเจอแบบล้อเลี้ยวลำเป็นงานนะคะ นี่เราก็มาเคลียร์ creep แล้วก็สู่ขิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเกิดนะคะ ก็กลางบวกอีกแล้ว ulti ไปเลย นี่ได้มาอีกหนึ่งคิวนะคะ เก็บเตี่ยวเซียนได้เกมนี้เจอเป็นเตี่ยวเซียน support นะคะทุกคน เอ้ย เทลยิงยิง โอ้โห ได้มาอีกคิวหนึ่งนะคะ เพราะว่ากดระเบิดไป อันนี้ก็เดินนะคะ เหมือนตรงนี้จะบวกต่อคีร่าเข้าหลังนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็ทำการดันป้อมนะ เออ ประมาณนี้ คือเราอะถามเขาว่า ไอดีหลักเขาเหมือนแบบร้อยดาวอะไรประมาณนี้แล้ว ก็เลยแบบ อ่าน อ่านเกมออกเล่นเป็น น่าจะเล่นเก่งด้วยแหละทุกคน แต่อย่าทำตามเราเลยนะ ประมาณนี้นะคะลูก เอามาให้ดูไม่รู้จะบรรยายหรือภาคอะไรอะ เพราะว่า เออ เราก็ไม่เก่งอะไรมาก นี่ อ่ะไป อันตีไปลง ปุ๊บ เรียบร้อย เราคิดว่าเราน่าจะตายแล้วแหละ ช็อตนี้ ตายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สู้ขิดในวันที่ดีนะ แตก ทีมเราแตกไปสามนะคะ ทีมแตกสี่ละ เหลือคีร่าตัวเดียวนะ เนี่ย ตรงช็อตที่เสี่ยงๆใช่ไหม เขาก็จะไม่ค่อยเล่นนะ แล้วเขาก็จะบอกว่า ปล่อยบนทำบนอะไรประมาณนี้นะคะ จบล่างจบบนประมาณนี้ อันนี้อันติไปได้ไหมคีร่าเล่นเราก็เลยเข้าตามนะ อุ๊ยได้มาอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคนคิวลินดิสไปได้ โอ้ยล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวเหมือนล้อเลี้ยวแวบๆเราว่าช็อตนี้เราต้องหนีก่อนดีกว่าทุกคน หนีหนีหนีวิ่งสี่คูณร้อยเลยตอนนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนแบบคอยเอา buff ดูเดี๋ยวเราตีแดงก่อนนะ ตีมันไปถ้าเราไม่ตีมันมันก็มาตีเรา คอยสังเกตตรง map อ่า ตรง map นะคะ เลนบนเหมือนคีร่าก็จะช่วยทำทำเลนบนอยู่นะ เคลียร์ creep อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็จะเดินไปไหนเนี่ย เดิน เดินจะไปเคลียร์ creep คือเราอะไม่กล้าเล่นลึกนะ เหมือนเขาเก็บอ่าอะไรไม่รู้ได้นะ คือเรามองไม่ทัน ช็อตนี้นะคะ ได้เรียวมาไปตัวหนึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราจะเข้าละ อันนี้เราก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็บวกกันต่อ โอ้ยเราโดนป้อมยิงสู่ขิดแล้วนะคะ อันนี้ก็คีร่าเล่นต่อนะคะ ถอยมาเล่นตรงเลนบนนะคะ เทลเก็บอันนี้ได้นะ มองไม่ทันนะคะ แล้วเราโดนเตี่ยวเซียนแข็งเรียบร้อยนะคะฮายาเตะ เกมนี้รู้สึกว่าแบบ เตี่ยวเซียนแข็งแล้วรู้สึกเล่นไม่ค่อยได้เลยนี่นะคะ ได้ลอเลี้ยวมาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะเรียวมะมีก็เกิดจะขีดไหมสู้ขีดขีดหนึ่ง ขีดอีกขีดอีกทีนะคะ ได้เรียวมะมาอีกรอบ อ่าเราจะอันติใส่แล้วนะ โอ้เรียบร้อยนะคะ ได้มาฮายาเตะมาตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเรียวมะแหลมนะคะ ซึ่งเกมนี้มันตึงมากนะทุกคน ดูเวลาข้างบนนะคะ ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นาทีแล้วแหละ มันก็จะมีบางเกมที่เล่นยากเล่นง่ายก็เหมือนแบบคะคะปะปะปนปนกันไปก็แล้วแต่ว่าแบบทีมตรงข้ามที่เราเจอเนี่ย เราจะเจออะไรยังไงนะคะ อันนี้ โดนเลี้ยวมะนะคะ มันมาเฝ้าคองเนี่ย ulti ไป มีกอเกิด มีกอเกิด เรียบร้อยอีกหนึ่ง kill นะคะทุกคน สวยงามอร่ามตา ตอนนี้เราก็ทำการตี Dark Slayer นะคะ ได้ Dark กันมาเป็นที่เรียเดี๋ยวแล้วแหละลิ้นพันแล้วนะ ได้ Dark กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดันป้อมแตกทั้งสามทางแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้คือเราจะเล่นลึกแล้วไง แต่ก็แบบเหมือนจะจังหวะยังไม่ดีนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันคาป้อมเกินไป ตอนนี้เพื่อนก็ทำการตีป้อมตีกัน <laughs> ตีอีกตีอีกเอาตีหน่อยแล้ว เออ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เก็บจบเกมก็เกือบยี่สิบห้า ยี่สิบหกกว่านาทีเลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ว่าท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันยังไง ถ้าเราพูดผิดอะไรก็แก้ให้เราด้วยนะ เพราะเราก็อาจจะไม่ได้เป็น pro player เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย